ได้หรือยังได้หรือยัง สวัสดีครับท่านผู้ชมและนี่คือช่อง Neo Story นะครับ วันนี้นะครับจะมาทำอะไรก็ไม่รู้เกี่ยวกับไม่รู้ไอเดี๋ยวเลือกก่อนนะไม่รู้ไอตัวไหนไอตัวเนี้ยแหละ นี่พร้อมทำหรือยังพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราขอพับขาพอก่อนครับ พับขาแล้วก็เอามือสอดไว้แล้วเราจับไว้แล้วเราจับไว้นะคะ แล้วก็ตึ๊ดขึ้นมาแล้วก็ไปมือนี้ ขึ้นมาแล้วทำมือซ้อนกันอย่างนี้ทำมือเป็นอย่างนี้ เยี่ยมสองไลน์นะครับ เยี่ยมสองไลน์นะ เป็นแบบมือเยี่ยมสองไลน์นะ กินก่อน แล้วก็ชูหูมา เอาตัวไปแตะข้างตา แล้วก็กลายเป็นท่าดา หูหายขาดไปข้างหนึ่ง ต่อไป คอม้วนลง แล้วก็เอาขายกขึ้น โยคะ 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 ถ้าออกกำลังกายไปพอเถอะเดี๋ยวปวดคอ เอาหัวเอาอีกรอบไหมอันนี้เอาขามาแตะนะเนี่ยท่าอะไรเนี่ยดูตูดมันดีกว่าตูดท่าอะไรเนี่ยแล้วก็เอาขาท่าดาวตูดตูดสำหรับคลิปนี้ลาไปด้วยท่านี้แล้วกันตอนนี้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย บ๊ายบายฝากกดติดตามช่องนีโอสตอรี่บ๊ายบายตุ๊บตุ๊บ